ชม น้องเกดสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีคร
ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะน้องเกดนะคะ
ับน้องเกด คนมีเซนส์
มีเซนส์
คนมีเซนส์เด้อนะคะ
อ่ะ น้องเกดเนาะ
ตามความฝันนะคะเนาะ
น้องเกดคนมีเซนส์เนาะค่ะเนาะ ได้ยินข่าวว่าตัวเลขของเพิ่นนี่เข้าดีดีพี่น้องเข้าแบบใดเนาะเข้ามาแบบใด
ไป
เดี๋ยวเว้าสู่พี่สู่น้องเฮาฟังก่อนเนาะ
งวดก่อนได้931มันไปออกข้างหน้าจ้ะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นมาบอกนะมันออกแล้วเพิ่นมาบอกเกดว่า
เมื่อใดเพิ่นมาเข้าฝันบ่
แม่นจ้ะเพิ่นมาเข้า
เมื่อที่ไปกาฬสินธุ์
จ้ะวันที่17เราไปกาฬสินธุ์
หลังจากที่ไปไหว้ปู่อยู่ตำหนักอาจารย์นัตตี้
จ้ะ เพิ่นมาเข้าฝันว่า ทันได้ฮอดเวลาของมึงกูเลยเตะมึงไว้ข้างหน้าเตะไว้ข้างหน้าสามตัวตรงของรางวัลที่หนึ่งเลยจ้ะ
ป๊าดเนาะ
931บัดนี้
อืม
พอไปขอเพิ่นแบบ ไปจุดธูปขอเพิ่นขอหยังก็ได้เบิดซุอย่างเลยจ้ะ แล้วบัดนี้ อั่นมื้อนั้น เจ๊ตู่เลาบูชาพญานาคมาจ้ะ บูชาพญานาคนาเลาก็เลยให้เกดถือ เอาถือมึงเกดเลยขอเพิ่นว่า ถ้าอยากไปอยู่นำมาให้เกดให้เกดได้สามตัวตรง เกดบ่มีเงินบูชาค่อยจะมีเงินบูชาไปอยู่นำ เพิ่นก็เลยให้หนูมาจ้ะหนูได้ฮานอยสามตัวตรง ได้บูชาเพิ่นมา แล้วบัดนี้ เลยได้ไปจุดธูปอยู่องค์ใหญ่จ้ะได้ตัวเลขมาพร้อม
องค์ปู่ดำ
แม่นจ้ะ
อยู่ที่ตำหนักอาจารย์นัตตี้
จ้ะ
เดี๋ยว FC ผู้ที่เพิ่นเข้ามาใหม่เพิ่นจะบ่เข้าใจเนาะเริ่มแรกที่น้องเกด ที่น้องเกดได้มีคล้ายๆว่าเพิ่นว่ามีเซนส์บ่
อืม
ที่เกี่ยวกับปู่พญานาคปู่องค์ดำ น้องเกดไปบ้านเจ๊ต่างครั้งแรกคือน้องเกดฝัน
ฝันเห็นพญานาคองค์สีดำกับสีเขียว แต่ว่าหนูบ่รู้ว่าบ้านเจ๊ตังมีพญานาคหนูบ่ทันได้เข้าไปห้องพระหนูไปฝัน พอตื่นเช้ามาหนูเลยมาถามว่ามีพญานาคบ่ก็เลยว่ามี
ค่ะ
เพิ่นให้มาบอกเพิ่นมาบอกเลขหนูรอบนั้นจ้ะ169มันออก66หนูกลับซื้อเอานะจ้ะ แล้ว
FC ก็ได้เบิ่งตัวนี้เนาะได้เว้าสู่ฟังเนาะ
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะบางคนก็ถูกนำ
169แต่ว่าน้องเกดเพิ่นคือฉลาดแท้พี่น้องเพิ่นกลับเอาจนถึกแม่นบ่คะลูก
แม่น แม่นจ้ะ
อืม
กับไอ้ <coughs> ต้องพอเพิ่นมาหาอยู่บ้าน
อ๋อ
เพิ่นเลยถามว่าบ้านเลขที่เท่าไหร่ก็เลยบอกว่า199ก็เลยว่าซื้อ9966นำเด้อเพราะว่ามันกลับหัวเนาะ เพิ่นก็เลยกลับบัดนี้ กาดน้องเกด ถูกแล้วบัดนี้เลยไปบ้านเจ๊ตังอีกก็เลยไปจุดธูปได้3ตัวคือ
931
931บัดนี้มันไปออกรางวัลที่1 3ตัวหน้า
แม่นจ้ะสามตัวหน้า931ตรงๆแม่น
931446เนาะรางวัลที่1บัดนี้ก็เลยพาน้องเกดกลับไปตำหนักอาจารย์นอตตี้ น้องเกดเลยไปจุดธูปไหว้เพิ่นแม่นบ่ครั้งแรกไปกะได้931เนาะครั้งที่สองก็เลยไปก็ไปจุดธูปหาเพิ่นบอกเพิ่นอีกแต่ว่าในเรื่องการงานของน้องเกดนี่ผ่านได้ยินว่าประสบความสำเร็จหมดแม่นบ่
จ้ะ แม่น ผ่านจ้ะขออิหยังก็ได้ไปรอบแรกขอให้ ในเฟซน่ะ stream น่ะผ่าน กลับมาบ้านก็ผ่าน ไปรอบสองไปขออีกให้อันเลี้ยวผ่าน กลับมาบ้านเจ๊ตังก็ผ่านยามมื้อเช้า
อันนี้คือว่าเฮาของาน
แม่นจ้ะของาน
ขอกับปู่องค์ใดค่ะ
ปู่ดำจ้ะ
ปู่องค์ดำน้องเกดขออยู่ไสค่ะ
แม่นจ้ะ อยู่ตำหนักเลยจ้ะ
อยู่ตำหนักอาจารย์น็อตบ่
แม่นจ้ะไปก็ไปขอเพิ่นเพิ่นก็ให้เรื่องการงานมาจ้ะ
บัดนี้ยามมื้อแลงมามานอนฝัน
ยามมื้อแลงมามานอนฝันเพิ่นมาบอกว่า ทันได้ฮอดเวลาของเกดเพิ่นเลยเตะไปไว้ข้างหน้า เลขจ้ะ
เพิ่นนี่เป็นจั่งใดเห็นเป็นรูปร่างเห็นเป็นโตบ่
เห็นเป็นผู้ชายสี ดำหมดเลย
เห็นหน้าบ่
แล้วก็ฝันอยู่หม้องอันตำหนักอะแหมเพิ่นมายืนบอก
อ๋อเป็นผู้ชายโตสีดำ
แม่นจ้ะบ่เห็นหน้า
แต่ว่าเป็นโตสีดำเป็นร่างสีดำเป็นหุ่นสีดำ
แม่นจ้ะ แต่ว่าให้เพิ่นมาบอกว่าทันได้ถึงเวลาของเกด ก็เลยว่า มันน่าจะยังบ่ถึงเวลา แล้วบัดนี้ เจ้อั่น เพิ่นให้เพิ่นมาบอกน่ะยังบ่ถึงเวลาหนูก็เลย
ค่ะ
บ่รีบร้อนอิหยังให้เพิ่นมาบอกจั่งซี้แล้ว มื้อนั้นเราไปถ่ายคลิปอีกอยู่สำนักอาจารย์นั่นจ้ะเจ๊ตู่เลยบูชาพญานาคมาให้เกดถือให้เกดเบิ่งอะแหม
ค่ะ ให้ถือซื่อๆเด้อเจ้าถือไว้ให้ข่อยในเด้ออันนี้ข่อยบูชามาแล้วอันนี้หมายความว่าของเจตู
ให้ถือซื่อ แม่นจ้ะ แม่นจ้ะให้เพิ่นให้
น้องเกดก็อยากได้อยู่
อยากได้หนูก็เลยขอเพิ่น ว่าเกดบ่มีเงินบูชาให้เกดได้สามตัวตรง
ค่ะ
เกดค่อยจะมีเงินบูชาเพิ่น
ค่ะ
เพิ่นก็เลยให้หนู ได้สะ
ให้แบบใดค่ะ
ไปจับปิงปองจ้ะมื้อนั้น เพิ่นจะพากันกลับแล้วหนูก็เลยชวน
คือว่าเป็นคล้ายๆมีผู้ชายมาดึงมาเอื้อนไปบ่
แม่นจ้ะเหมือนมีคนมาดึงแบบว่าให้ไปจับเอาตัวเลขสุดท้ายหนูไปจับมันก็ได้อยู่แต่ว่าเลขมันสิบ่ชัด หนูก็เลยขอเพิ่นว่าขอตัวเลขชัดๆให้แหน่ให้ได้สามตัวตรงค่อยจะมีเงินไปบูชาเพิ่นเลยให้มาสามตัวตรงๆจ้ะหนูเลยได้ไปซื้อฮานอย มันเลยออกสามตัวตรงเลยจ้ะ
บ่มีเงินบูชา
แม่นหนูขอเพิ่นจั่งซั้น
อันนี้
ถือขององค์ปู่อันของเจตูก็อยากได้เนาะ
แม่นจ้ะ
บัดนี้ขอสามตัวเพิ่นให้สามตัว
จ้ะ
เลขอีหยังค่ะ
อันนั้นรายวันฮานอยบ่
ได้ แม่นจ้ะหนูจับได้314จ้ะแต่มันออก413
แต่ก็กลับไปกลับมามันเลยเป็นสามตัวตรง
แม่นจ้ะ
ถ้าแม่นเฮาหมุนกับเข้าตรงๆเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ บัดนี้น้องเกดก็ได้บูชาเพิ่นมาบ้านแม่นบ่
บูชามาบ้านจ้ะ
มาคืนแรกเพิ่นมาเข้าฝันเลย
แม่นจ้ะเพิ่นว่าเพิ่นจะให้ตลอดแต่ว่าให้เอาให้เป็น
เป็นเป็นผู้ชายอีกบ่
ตาม เป็นผู้ชายแม่นจ้ะมาบอกว่าให้ สิให้ตลอดแต่ว่าให้เกดเอาให้เป็นแต่ว่า รวมรวมมานี่เพิ่นให้เกดสี่ห้างวดแล้วแต่ว่าเกดเอาบ่เป็น หนูไปจับปิงปองยามใดเข้าตลอด เข้าซุงวด
ทุกครั้งที่ไปตำหนักก็คือได้เลขมาตลอด
ได้จ้ะแต่ว่าหนูเอาบ่เป็นซื้อบ่เป็นฮานอยอิหยังอะจ้ะออกตลอด
เดี๋ยวคือเพิ่นให้โตจังสิเฮาก็ต้องกลับไปกลับมาเนาะ
แม่นจ้ะ มื้อวานเพิ่นก็ให้49จ้ะ
เอามื้อวานนี้ก็เข้าบ่
ออก แม่นจ้ะเข้าหนูก็ได้อยู่จ้ะ
อ๋อมื้อวานน้องเกดเฮ็ดจังไดฝันบ่ฮึจับ
เพิ่นบอกว่าเพิ่นให้ตัวเลขมาแล้วแบบว่าหนูต้องไปจุดธูปเอาแม่นจ้ะหนูก็จุดธูปมันก็ได้794มันก็ออกตรงตรง79เอ๊ยมันออก94จ้ะ
ออก94หมู่บ้านนี้
แม่นจ้ะ
ก็คือเพิ่นให้ทุกมื้อเนาะ
เพิ่นให้แต่ว่าให้บอกว่าให้เอาให้เป็นเพิ่นบอกเกดจั่งซี้
แต่มื้อนี้ขอไปเพื่อนบ้าน
ขอแล้วจ้ะ
ได้ตัวใดมื้อนี้
ขอฮานอยมื้อนี้ได้8
ได้เลขหยังคะมื้อนี้
846จ้ะ
เป็นแนวทางของอีหยังจ้า
ฮานอยจ้ะหนูขอฮานอยออก
486
486อ๋อ486จ้ะ
เป็นรายวัน
จุดธูปขอก่อนมาจ้ะ
อันนี้คือรายวันแต่ว่ารัฐบาลไทยน้องเกดขออยู่ตำหนักอาจารย์นัตตี้เลยอยู่กับปู่ดำเลย
แม่น แม่นจ้ะ จ้ะ
ไปเมื่อแรกไปฮอดวันที่17ก็ไปขอเลย
จ้ะขอแล้ว
ได้ตัวใดบัดนี้เมื่อ
ได้809จ้ะ
ซึ่งตอนนั้นบ่ท่านได้รู้เลขอาจารย์น็อตเนาะ
บ่ทันได้รู้จ้ะว่าอาจารย์ให้ตัวใดแต่ว่าหนูไปจุดธูปได้809จ้ะ
บัดนี้มัด
มาตรงกับอาจารย์พอดีจ้ะ
809คือรัฐบาลไทย
แม่นจ้ะรัฐบาลไทย
เพิ่นเตไปทางหน้าคือเตไปทางหลังเนาะบัดนี้น้องเกด
809นะครับของน้องเกด
แต่ปู่เพิ่นก็บอกว่าให้เอาให้เป็น
ให้เอาให้เป็นเพิ่นมาอยู่นำแล้วให้เอาให้เป็นหนูก็ไปจุดธูปบอกเพิ่น คืนต่อมาก็เอ๊ยคืนนั้นแหละหนูมาฝันว่าเพิ่นก็บอกว่าให้เอาให้เป็น มื้อวานก็ได้จ้ะ ฮานอยนี่เพิ่นให้หนูมา สี่ห้างวดแล้วแต่ว่าหนู ซื้อบ่เป็น
809รัฐบาลไทย ฮานอยอะไรนะเมื่อกี้
ฮานอยสี่ สี่หยังวะ
486
486 486 มื้อนี้จ้ะ
486 เนาะ มื้อนี้เองเนาะ
แม่นจ้ะ ฮานอย486
ขอเพิ่นแบบไรน้องเกดจุดธูปขอบอกครับ
แม่นจ้ะจุดธูปขอ
อืม น้องเกดเป็นจุดธูปขอกับปู่นะครับ
เพิ่นว่าเพิ่นจะมาให้ตลอดแต่ว่าให้เอาให้เป็น
อ่ะเดี๋ยวรอตัวเลขน้องเกดแป๊บนึงเนาะ
เดี๋ยว เรา
แต่ส่วนตัวน้องเกดถ้ามักพิเศษมักสุดๆน้องเกดมักตัวใด
มัก80จ้ะ
มัก80อันนี้คือเลขธูปที่จุดขออยู่ที่ปู่องค์ดำเนาะอยู่ตำหนักอาจารย์น็อตตี้เนาะ
เตรียมจดเตรียมแคปกันได้เลยนะครับสำหรับ
สำหรับถ้า FC ที่จะติดตามน้องเกดให้ติดตามได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
เพจจ้ะน้องเกดพารวยกับ YouTube น้องเกดพารวยจ้ะฝากช่องน้องด้วยจ้ะ
นี่ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็เป็นตัวเลขของน้องเกดนะคะ น้องเกดคนมีเซนส์นะคะท่านผู้ชมงวดวันที่1พฤศจิกายนพศ2566นะคะ809 80 89 09นะคะ
เอาให้พี่โชคชัยเบื้องน้ำเนี้ยครับ เออ
แล้วก็อย่าลืมนะคะตัวกัน86แล้วก็06นะคะท่านผู้ชม
อ่ะพี่โชคชัยก็เห็นแล้วว่ะ
น้องเกด คนมีเซนส์
เข้ามาแคปหน้าจอ 809
809
80 89 09 กัน 9 กับหัวเป็น 6 86 06